สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toy มุงอันดับแรกนะครับกราบขออภัยก่อนใครที่มาเล่นกิจกรรมแล้วไม่มีชื่อนะมันเป็นการสุ่มนะอย่าน้อยใจนะจ๊ะสักวันมันต้องมีของเรามันต้องเป็นของเราแล้วก็กรุ๊ปตอนเด็กๆขาดนะอวดของเล่นอย่างเดียวห้ามซื้อห้ามขายหัวข้อของเราในวันนี้คือถ่ายรูปของเล่นที่อยากป้ายยาพี่โจหน่อยครับ
ดีไหม
ดี มันดีเพราะอะไรรู้ไหมจังหวะเนี้ยป้ายมาก็ไม่มีตังค์ซื้อ คุณนิติภูมิ ที ศูนย์ ดี แอล เอ็กซ์ Transformer เลยครับผลงานดีมีคุณภาพไอซีรีส์เนี้ยเป็นอะไรที่ผมเล็งๆไว้อยู่นะผมอยากได้ Optimus Jet Wing แต่ไปดูรีวิวมาแล้วเห็นเขาบอกว่ามันแปะๆวางๆแล้วมันหลวมก็เลยยังไม่เอารอดตัวไปถ้าโยโรปาร์กนะออกพลาสติก kit Jet Power Jet Wing ตัวใหญ่ผมสอยแน่นอนหลวมแค่ไหนก็จะซื้อ อยากต่อต่อมาคุณสิทธิเขตไม่พิมพ์อะไรมาบอกแต่เอารูปให้ดูอ๋อมันคือไอ้นี่หุ่นยนต์ปูจากการ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์เรื่อง Atlantis เรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดูนะแต่รู้ว่าดีไซน์พวก mechanic ใต้น้ำเขาทำดีอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจขอบคุณมากนะครับต่อมาคุณพานุนะครับบอกว่ามาครับพี่โจ เอส เอฟ เอฟ Black Sun ที่เป็น Shadow Moon แล้วก็ เอส เอฟ เอฟ Shadow Moon
โดนไหม
มีแล้ว
เอ้ยโอเค
มีแล้วตอนนี้อยากได้ Hot Toy Shadow Moon Black Sun มอเตอร์ไซค์สามตัวนี้ยังไม่มีสักตัวเลยรอก่อนรอจังหวะหุ้นตกค่อยสอย ไม่รีบต่อมาคุณชัยสานุพงษ์ค่ายไฮยาทอยแล้วก็ เอช เอฟ เอ็ม เนกา ไลน์ Monster World น่าสะสมสุดๆอ๋อเขาจะดึงผมเข้าสู่โลกก็อดซิลล่า <laughs> ผมเข้าไปอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วแต่ผมชอบพวก X พัดมากกว่าผมชอบใหญ่ๆคุณสุกิต เค ที เอ ไอ เซเว่น สักชุดไหมอ๋อมันคือไอหุ่นยนต์โทรศัพท์อะโฟนเบเวอร์เคยชอบแต่เล่นแล้วมันก็ก็เพลินๆดีนะแต่ลายมันตายไปแล้วไง
คือยังไงลายตายไปแล้ว
ก็ไม่ได้ผลิตแล้วเออเป็นของหายากไปแล้วบางรุ่นที่แบบมันเคยออกโชโกคินด้วยนะเป็นหุ่นเหล็กก็มีต่อมาเจ้าเอฟชินจังมีหลายอย่างที่อยากเอามาป้ายยาครับดาบของโอชิคาวะกาคุไฟว์เลสละกันอ๋ออันนี้พี่เบยังไม่มีนะเนี่ยมันคืออันนี้พี่เบ ถือว่าป้ายยาพี่เบแล้วกันนะอันนี้มีเบิ้ลด้วยนะเนี่ยโอ้แล้วมีกล่องคุณพระต่อมาคุณทีเคซิดลอดนั่งอยู่บนบัลลังก์ Emperor Palpatine ตัวที่ สี่ร้อยหกสิบแปดทับหนึ่งพันห้าร้อย Limited Edition คุณพระผมมันงานเก่าอะเนาะต่อมาคุณพราม Galaxy Express เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ๋อมันคือการ์ตูนไอ้นี่รถไฟ Galaxy เก้าเก้าเก้า ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยรู้แต่ว่ามันเป็นรถไฟอวกาศสวยดีสวยดีคลาสสิกเลยต่อมาคุณต้น เอส ดี บี บี Gundam งานเก่าคลาสสิกลูกเล่นดีถอดเกราะได้ มีทุกตัว
เฮ้ย
ไม่อยากจะโม้
มีหมดแล้ว
Them all
โอโอเค
มีหมดแล้ว คุณพีทเข็มขัดไอ้มดแดง วี หนึ่ง รุ่น ซี เอส อ๋อ ซี เอส ก็คือ ซี เอส เอ็ม ละมั้งเนี่ย มีลายเซ็นคุณลุงฟูจิโอกะนักแสดงฮอนโกทาเคชิด้านหลังเข็มขัดครับ ยินดีด้วยนะ คุณได้ของดีนะ อันนี้เก็บเก็บไปเลยนะ
อยากได้นะ
จักได้ คุณอภินันท์ขออนุญาตป้ายยางานบาร์บอมอ๋อบาร์บอมมันคืออะไรเหรอ
ใช่ที่มันใส่น้ำปะ
ไม่รู้อะแต่มันเป็น เอส ดี อะ
บาสบอมเสร็จจะได้ figure ตัวหนึ่งไงมันมีนะเว้ย
อ๋อ
อ๋อ เออไม่แน่ใจนะ
โอ้โหแล้วเขาเก็บโคตรเยอะเลย
แปลว่าเขาอาบน้ำตัวหอมเลยนะ
อันนี้รอด อันนี้รอด ที่บ้านไม่มีอ่างอาบน้ำมีแต่กะละมัง
เลย
คุณธงชัยจากคลิปเลโก้ของพี่โจ หายาน่าจะลำบากไปหน่อยเลยมาหา minifig แทนครับ Space Police โหอิจฉา อันนี้เขาเขามีเพียบเลยอะ เขามีเพียบเลยอะแต่มันเป็น Space Police ที่ผมไม่รู้จักเลยสักตัวว่ะ ที่ผมรู้จักมันจะไม่ใช่ body มันจะไม่ได้สกรีนแบบนี้ แต่เลนกระจกอะคุ้นๆ สีเขียว สีส้มเนี่ยรู้จักสีแดงเนี่ย แต่ body ไม่รู้แฮะ คุณจิรพัฒน์ทีวีเดเรกขอเสนอเมกากอซิล่าขนาด เอส ดี ถ้าพี่โจทำสีต้องสวยมากแน่ๆเลยครับ เพราะฉะนั้นมันเหมือนสำหรับพี่โจจะป้ายยา อ๋อ ผมจะบอกอะไรไว้ให้นะ ผมเล็งมันอยู่เนี่ย ตอนนี้ผมหลงรัก เอส ดี มากๆเลย และ เอส ดี Godzilla Mega Godzilla เนี่ยทำดี ผมจะรอ เอส ดี Mega King Ghidorah ออกก่อน แล้วค่อยจะไล่ซื้อ
มีเมกาคิงคีโดล่าอีกเหรอ
นี่
โอ้โห
คิงกิโดล่าโดนตัดหัวตรงกลางไปหัวหนึ่งแล้วมนุษย์ต่างดาวก็สร้างหัวเหล็กขึ้นมา แล้วก็ตรงเกาะตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเนื้อใช่ป่ะ
อ๋อเคยเห็นของเล่น
เขาก็เขาก็ใส่เกาะมาแล้วปีกก็เป็นเหล็กหมดเลย เพราะว่ามันโดนกอซิลล่าพ่นปีกขาด คุณสุกฤตที่แปลงร่างเด็กการเจอร์หน่อยไหมครับ สมจริงตอน Judgment Time มีไฟด้วย เอ้ย อันนี้ผมสนใจนะ เอส พี ดี เดการเรนเจอร์ที่แปลงร่างแบบสมจริง อันนี้สนใจอันนี้สนใจ แต่ผมอยากได้ของด็อกกี้คูเกอร์มากกว่า คุณบีเบอัลฟาแม็กอันตราแมนชุดผ้าขนาดเล็กงานดี เห็นแล้วนึกว่าหลุดมาจากในหนังมีไดโอด้วยอืมขอบคุณนะครับที่เอามาป้ายยานี่อัลฟาแม็กนะ ผมจะบอกว่าอีกค่ายหนึ่งที่ดีสำหรับอุลตร้าแมนชุดผ้านะ คือเมสโคร้านเรามีจำหน่ายนะ ใครยังไม่เคยลองนะเมสโคอุลตร้าแมนมันจะมีผ้าคลุมมาให้ มีตึกมีเครื่องบินมี effect part และตึกสามารถทำเป็นตึกพังหรือตึกไม่พังได้ด้วย สามพัน กว่าบาท สนใจมาสอยกันได้ คุณนาวีไม่รู้ว่าจะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือเปล่า แต่ป้ายยาพี่โจมันต้องตำรวจอวกาศอ่าศัพท์โบราณมากเลยนะ เอามะพร้าวห้าวมาขายสวน คือชาวสวนเขาจะรู้ว่ามะพร้าวอันไหนมันเก่าอันใหม่อะนะ
ห้าวแปลว่าอะไรเก่าเหรอ
อะไรประมาณนั้นน่ะมะพร้าวแข็งๆอ่ะคือสวนเขาต้องการมะพร้าวฉ่ำๆอยู่แล้วเออสามกล่องนี้เกียร์บันชาริบันไชเดอร์เป็นงานของ
อ๋อ
Mega House Series Action Work ครับ งานจุดขยับตัวเล็กขนาด สิบ เซนเท่างานโชโดออกปี สองพันเจ็ด ทำสีสวยจุดขยับเยอะมาก ของแถมมาให้ครบๆเลย จะบอกว่า สาม ตัวนี้ผมเคยมี จะบอกว่า Action Work อ่ะของ Medicom อ่ะมันเคยรุ่งเรืองมากๆอยู่ยุคนึง แล้วมันก็ตัดลายหายไปเลย เดี๋ยวทำตัวเล็กเดี๋ยวทำตัวใหญ่เหมือนเขายังโฟกัสสเกลไม่ได้ แต่ผมจะบอกไว้ว่าสิ่งที่ Mega House ค่ายไอซีรีส์ Action Work ทำดีที่สุดคือ detail detail เม็ดสีจุกจิกจุกจิกใส่มาครบหมด เอส เอฟ เอฟ Winspector สีไม่ละเอียดเท่า Action Work Winspector นะ ใครยังไม่เคยเล่น Action Work Winspector ผมแนะนำนะ ตัวเล็กเก็บง่าย หนึ่งกล่องได้ของครบเลย ว่าแล้วเอามาขายดีกว่า ต่อมาคุณเกียร์ของเล่นที่อยากจะมาป้ายยาพี่โจและพี่ๆในกลุ่มคือตุ่น Battle Beast และ Laser Beast ของค่ายทาคาระโทมี่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่รู้ในไทยมีใครสะสมเหมือนกันไหมรายงานตัวกันหน่อย ผมเคยเห็นไอ้พวกนี้ตามห้างอยู่ยุคสมัยหนึ่งเยอะมากเออแต่ผมไม่ได้เก็บแล้วมียุคหนึ่งเขาเอามาเซลล์กันแบบกระจุยกระจายเลยนะแต่คุณมีของ rare นะถ้าคุณเก็บเยอะขนาดนี้มันจะต้องมีอนาคตตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าหุ้นเงียบๆพอเข้าตลาดแล้วเด่งเลยต่อมาคุณศิรภพมีหรือยังเอ่ยในนี้รวมหนังสือข้อมูลสัตว์ประหลาดทุกตัวประวัติเบื้องหลังการถ่ายทำบอกเลยว่าแรดอกจันล้านตัวมีทุกเล่มครับ
เฮ้ยจริงปะ
หนังสือเรื่องหนังสือแปลไทยนี่ไม่ต้องห่วงอันนี้แปลอย่างถูกลิขสิทธิ์ด้วยมีครบอ่ะประกาศตรงนี้นะร้านเรามีหนังสือญี่ปุ่นผมคัดหัวหัวมาให้แล้วแวะมาดูได้เป็นหนังสือรายสัปดาห์เกี่ยวกับอุลตร้าแมนก็อดซิลล่าไคจูในกระแสนอกกระแสหนึ่งเล่มนี่อัดแน่นๆมีตั้งแต่รูปที่เราไม่เคยเห็นเลยเบื้องหลังบทสัมภาษณ์ artwork สวยๆหรือจะเป็นหนังสือ Complete Selection พวกกระบวนการเฮอริเคนเจอร์กาเมราก็อดซิลล่าแวะมาดูเท่านั้นเราสามารถแกะให้ท่านผู้ชมดูภายในได้ไม่ต้องเกรงใจนะแวะมาเปิดดูชอบซื้อไม่ชอบเราซีลให้เหมือนเดิมเหมือนกิโนะคุนิยะยินดีเปิดเสมอโอ้ย
อะไรวะ
คุณอนุสรณ์ น้องโจร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว ถึงกับอุทานไม่สุภาพมาเลยอันนี้เป็นไดอะโคนอันนี้แค่ขานะดูจากในรูปเนี่ยนะผมว่าเขาน่าจะซื้อ part เสริมมาต่อด้วยซึ่งมันอลังการบ้าบอมากเลยอะผมอยากได้อันนี้ผมบอกเลยนะอยากได้เป็นอันดับหนึ่งในใจโจเลยตอนเนี้ย
แล้วเขาส่งรูปมาอีกเยอะเลยนะพี่
พอแล้ว
แบบเต็มตัวแบบอะไรเงี้ย
พอแล้วพอแล้วเอางี้ผมดูทุกวันนะวันละนิดวันละหน่อย ก่อนนอนผมก็ดูเอางี้เก็บไปฝันน่ะตื่นมาตกเตียงทิ้งเลยแม่งเอ้ยฝัน
ฝันว่าได้ไดโคน
อืมคือผมต้องการได้ในราคาที่เหมาะสมตอนนี้มันแพงอยู่ล่าสุดแม่งออกดาบใหม่และดาบแม่งยาวหกสิบเซนน่ะและดาบสไลด์มาเป็นเครื่องบินเอาไดอะโคนตัวเล็กไปขี่ได้แล้วก็พับไปพับมาเอามาให้ไดอะโคนถืออีกแล้วมันต้องออกอะไรบ้าๆบอๆออกมาอีกเยอะเลยเนี่ยคุณชอนคุณชอนบอกว่า Lego Hero Factory ครับ Lego Hero Factory บอกตรงนะผมไม่รู้จักเลยแต่หน้าตามันเหมือน Bionicle เลยนะน่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งมั้งของ Lego อันนี้ lost เลยไม่รู้เลยต่อมาคุณธนพลนะครับนี่เลยครับกันดั้ม G Self เหรอจุดขยับอาจจะไม่ดีแต่ part ใสคือสุดพอเอาไปส่อง black light ก็สว่างด้วยอ๋ออันนี้ผมผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่สวยพอติด black light แล้วสวยดีคุณอากิระ เอส เอฟ Kamen Rider Gotchard สีโครเมียมแล้วก็ยิง JAB Premium Grease เพิ่มเข้าไปอีกวิบวับขึ้นเยอะเลยอ่าก็อตชาเขามีสีโครเมียมพูดถึงสีโครเมียม JAB Premium Grease นะครับถ้ามันไม่ได้สกปรกอะไรนะคุณเจ็ต JAB Premium Grease บนวัสดุโครเมียมของคุณนะเงาปิ๊งแก๊งเซนเซย่าไม่ต้องห่วงแล้วนะเราเอาของดีมาให้คุณแล้วนะใส่ถุงมือซะหน่อยฉีด JAB Premium Grease ลงบนผ้าหรือโดยตรงที่เกาะได้เลยเกาะเหล็กเกาะพลาสติกเซย่าเคลือบไปเลยมันจะทำให้โครเมียมเราสุกสว่างแวววาวอ่า ส่วนถ้าชิ้นงานสกปรกซื้อมือสองมีริ้วมีรอยมา หรือมีคราบฝุ่นคราบไข่แมลงคราบสีเบียดในงาน soft คุณก็ใช้สเปรย์โฟม JAB Mess Eraser ฉีดลงบนชิ้นงาน หรือถ้ามันมีสติกเกอร์ก็ฉีดลงบนผ้าแล้วก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมเช็ดเอา ดูตัวอย่างได้จาก คิว อาร์ Code นะ มีคลิปสอนเรียบร้อยแล้ว ลองไปไล่ดู ฝากกันไว้ด้วยทำความสะอาดดูแลของเล่นเคลือบของเล่นนะครับ ต่อมาคุณมนนะครับ งานไขลานตัวเล็กๆ เดินดุกดิกดุกดิกน่ารักไปอีกแบบโอ้โหผมเข้าใจเสน่ห์คนเก็บงานไขลานเลยอะพอมันวางเยอะๆแล้วมันสวยนะ
เพราะมันมีหลาย character ด้วยนะ
เยอะมาก
นึกไม่ถึง
เออ คุณลองนึกภาพนะ คุณตื่นมานะ ฟ้าผ่าเปี้ยงและลานแม่งเดินเองทุกตัว
โอ้โห
น่ากลัวดีนะ
เป็น Toy Story
เออ น่ารัก น่ารัก อุ๊ย โอ้โห ผมไม่เคยเจอคนเก็บโหดขนาดนี้ คุณกิตเมธของเล่นชุดนี้ครับ เหมาะแก่วัยรุ่นยุค เก้าสิบ พ่อมดตะลูลู เออ ผมว่าจะเอามาขายหลายทีแล้วแต่ไม่รู้จะมีลูกค้าหรือเปล่ามัน
มันเกี่ยวกับอะไร
มันเป็นพ่อมดทะลึ่งอ่ะ มันจะเป็นพ่อมดที่อยู่กับนางเอกสวยๆคนนึง และเอะอะเสื้อผ้านางเอกมันชอบขาดอะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้ละ
คล้ายๆทรงๆแบบทาจังว่าทะลึ่งทะลึ่ง
ทะลึ่งแต่ไม่โป๊ทะลึ่งแบบพอน่ารักอ่ะ เออ แล้ว character พ่อมดเขาดี อันเนี้ยเขามีหุ่นเหล็กพ่อมด มี figure พ่อมดตัวใหญ่ และอีกกล่องหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้ ยังไม่พอนะ ด้านหลังเขามีเซเลอร์มูนตัวใหญ่ด้วย ผมเห็นของเขาอยู่เนี่ยโอ้แล้วเขาสะสมหนังสือการ์ตูนด้วย ยินดีด้วยคุณได้ของดีนะ ต่อมาคุณบิว ป้ายยาอันนี้ละกันครับ ผมก็เพิ่งโดนป้ายยามาเดือนเนียวหมดนี่เลย งาน แซด ดี Toy หลักร้อยคุณภาพหลักพัน อ่า แซด ดี Toy นี่ปล่อยเป็นล็อตใหญ่แล้ว ผมมีเต็มเลย แต่ผมว่ามันเล็กไปหน่อย ผมไปเจอ แซด ดี Toy หนึ่งต่อเจ็ดมาถูกใจมาก ใหญ่กว่า Hot Toy หน่อยนึง จุดขยับพอไหว แต่ราคาแบบ สองพัน นิดๆเองอะผมรอลายเนี้ยมันออกเยอะๆ ผมถึงจะซื้ออีกรอบหนึ่ง ต่อมาคุณปานวัฒน์ซีรีส์กิตแมนเลยครับ ของเล่นใส่เกาะที่สวยและเล่นสนุกสุดๆ นี่กิตแมนเขามีเยอะมาก เยอะที่สุดเลย แล้วก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ร้านเรานะครับ เอากริดแมน ดี เอ็กซ์ รุ่นหายากนะครับ กล่องรวมที่มีกิตแมน แล้วก็รถถัง สาม อัน มีเครื่องบิน กล่องรวมนะ หนึ่ง กล่อง เซ็ตหุ่นเปล่าๆ ที่มีรถถังเครื่องบินดอกสว่านอีก หนึ่ง กล่อง มังกรแดงที่หายากๆ สมัยที่ผมแบบอยากได้เล่น แล้วผมไม่มีโอกาสได้เล่นน่ะผมขยันหาได้มา สอง กล่องใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ยังมีซูเปอร์มินิพลากิตแมนปั้งเดียวครบหมดทุกตัว แวะมาสอยกันได้ ประกอบเรียบร้อยจากญี่ปุ่นไม่แพงด้วยขายแบบนอกแพ็คเลย อ่ะ ฝากร้านไปด้วยนะครับ JAB Studio Toy Shop นะครับ อยู่เหม่งจ๋ายใกล้ๆ สถานทูตกัมพูชานะครับ ท่านผู้ชมสามารถ search ว่า JAB Studio Toy Shop ได้เลยนะครับ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หกโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับ แวะมาได้ มืดๆ ร้านเปิดกลางคืน คุณพรประวิทย์ เอส พี เอ็ม ต้องมาจัดแล้วครับ เป็นซูเปอร์มินิพากาโอเรนเจอร์นะ จะบอกว่าซูเปอร์มินิพาเนี่ยเป็นอะไรที่น่าติดตาม หนึ่งเลยนะ ราคาไม่แพง สอง detail ดี รวมร่างแยกร่างเพลินๆเลย แล้วก็ถ้าใครขยันลงสีก็ลงสีได้สวยๆเลย แล้วเขาทำหุ่นเก่าๆย้อนมาเต็มเลย เดี๋ยวรอ เกรดไฟถ้าเกรดไฟมาผมจะซื้อผมอยากเล่นแบบขยับเยอะๆ อ่ะ ต่อมาคุณนัทพิยามาเป็นสาวก เอส ดี กันดั้มกันครับ ในรูปที่เขาเล่นสามก๊กผมเล่นปี เก้าสิบ เลยที่เขาเพิ่งรีมาเนี่ย เป็นพวกซามูไรผมชอบซามูไรมากกว่าสามก๊กแต่ เอส ดี คอเดียวกัน ถือว่าโดนถือว่าโดน ต่อมาคุณบุรินทร์โมบริสุทธิ์ In Action เป็นกันดั้ม Mermaid กับกันดั้ม Nature ก็คือกันดั้มเนเธอร์แลนด์นั่นแหละ รุ่น Limited Edition Troy Dream Project งานปี สองพันสาม ตอนหานี่นึกว่าขายหมดโลกไปแล้ว เจอก็เลยรีบซื้อ จะบอกว่าซีรีส์เนี้ยเดอะบองเก็บอยู่ ใช่ มันเป็นซีรีส์จากกันดั้ม G แล้วมันเป็นกันดั้มแต่ละประเทศมาสู้กัน เออล่าสุดบองเพิ่งได้วัวกระทิงจากสเปนมา ดีไซน์มันมันคนละเรื่องกับกันดั้มที่เรารู้จักเลย มันจะหลุดโลกไปเลย อันนี้บองชอบมาก และอันนี้ box set ด้วยนะ ต่อมาคุณชูไม่รู้จะป้ายยาหรือเปล่า แต่จำได้ว่าตอนเด็กๆมีหุ่นเหล็กหลายตัว ทั้งโกไลออน หุ่นโวลหุ่นก๊อตมา ถ้าอยากเห็นสวยๆ ถูกใจก็คงป้ายยาตัวเองมากกว่าอ่ะอันนี้เป็นหุ่นเหล็กหมายเลข สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ขยับได้เยอะๆ ผมอยากได้รุ่นหนึ่งแต่ขึ้นชื่อว่าซื้อมายังไงก็พัง ตัวนี้มันสามารถแปลงร่างเป็นฐานทัพได้ กดปุ่มเดียวนะ มันจะงอแล้วพับเป็นฐานทัพ กดอีกปุ่มหนึ่งมันก็จะยืดมาเป็นหุ่น แต่มันจะขยับไม่ได้เยอะ เพราะว่าลูกเล่นมันคือพับเป็นฐานทัพ แต่อันนี้จะเป็น action figure เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดูนะ แต่ผมผมชอบดีไซน์ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คุณ อาร์ เอ็กซ์ แนว ห้า สีครับ โอ้โห ดี เอ็กซ์ ขบวนการ ห้า สีเป็นกำแพงบ้านเลย
เยอะจังอะ
เยอะมาก
อ่ะแม่ให้ได้ชิ้นหนึ่ง
แม่ได้ยินนึงล่ะครับอุ้ยเขามีกิตแมนตัวมังกรที่หายากด้วยนะเนี่ยโอ้คุณร้ายว่ะ คุณร้ายว่ะเขียดหรือแม่ได้มากกว่านั้นไหมแม่
ไม่ไม่เอาชิ้นเดียวเด็ก
เอากิตแมนมังกรแล้วกัน <laughs> ร้านเรามีสองกล่องนะ ใหม่ๆเลย
ตัวเนี้ยเหรอ
ร้านเรามีสองกล่อง ซื้อมาแบ่งให้ลูกค้าไง เราไม่สามารถกินรวบได้ทุกอัน เพราะว่ามันหายากแล้วคนต้องการเยอะมาก แล้วคัดสภาพมาให้แบบสวยๆเลยอ่ะ คุณกมลพัฒน์บางส่วนของสายเจาะเวลาไม่รู้จะป้ายยาได้บ้างไหมกำลังจัดห้องขอแรงบันดาลใจหน่อย อ๋อ นี่เขาเก็บแต่เจาะเวลาหาอดีต Back to the Future เก็บเยอะมาก คุณไม่ต้องหาแรงบันดาลใจอะไรหรอก คุณเก็บอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว มียันป้ายทะเบียนรถหนึ่งต่อหนึ่งอะอะ
เฮ้ย
และที่สำคัญนะเขามีงานสามเหมียวยอดนินจาเซตที่แบบที่ทำใหม่ปัจจุบันนะตอนเนี้ยไอ้สามกล่องเนี้ย
เออ
ก็ราคาสูงใช้ได้ ผมจะเอามาขายยังยังยังยากเลย แต่ร้านเรามีสามเหมียวยอดนินจางานเก่านะ
เฮ้ย
มีทั้งกล่องสวยและกล่องไม่สวย
โอ้โห
มีอย่างละหลายกล่องด้วย
เฮ้ยหลายกล่องด้วย
จะบอกว่าผมใช้ทุนร้านไปเยอะมากนะสามเหมียวยอดนินจามาซื้อกันเถอะ มันคุ้มมากๆเลยล่ะ เอ้นี่พูดไปขายของไปนะเนี่ย เอออีกอย่างขอชื่นชมหน่อย Hot Toys เจาะเวลาหาอดีตอะเดลเลียนเนี่ยสวยมากเลยนะ ผมว่ามันสวยกว่าเดกอสตินี่อีกนะเดกอสตินี่มันหนึ่งต่อแปดอันนี้มันหนึ่งต่อหกมันใหญ่กว่า
เอาใหญ่กว่าอีกเหรอ
ใหญ่กว่า แต่ข้อดีข้อเสียมันต่างกันเดกอสตินี่บางส่วนมันเป็นเหล็ก บางส่วนเป็นอลูมิเนียมจริงๆ แต่ของ Hot Toy เป็นพลาสติกล้วนไง มันแล้วแต่คนชอบแหละ ถ้าให้ผมเลือกนะ จังหวะนี้ผมเอา Hot Toy ต่อมาคุณชัยวัฒน์งานจุดขยับมาสไรเดอร์อุลตร้าแมนยังไงก็ต้องหา เอส เอฟ เอฟ นะครับ บางตัวทำโคตรดี บางตัวก็ทำโคตรแย่ <laughs> ก็จริง ก็จริง อ่านี่ เอส เอฟ เอฟ นะครับอ่าลายมาตรฐานผมก็อยากได้หลายตัวอยู่นะอุลตร้าแมนเลโกลอสอย่างเงี้ยอยากได้ โอ้ย
โอ้ยตกใจ
มาอีกแล้ว คุณทีวราเอาของที่ยังไม่แกะมาโชว์ แล้วก็เป็นของที่ผมลงไว้ที่ผมอยากได้ด้วยนะเนี่ย มันคือไดอะโคลน ดี เอ เก้าสิบห้า กับ ดี เอ หนึ่งร้อย อันนี้ทั้งขาทั้งตัวเลยนะ เมื่อกี้เป็นแค่ขา
อ๋อเมื่อกี้แค่ค่ะ
แต่เขากางระบบออกมาทั้งหมด มันจะมีปืนมีบ้าบอซ่อนไว้เต็มเลย และดูคนนั้นเมื่อกี้เหมือนมีพัดเสริม แต่อันเนี้ยขา ตัวสูงเท่านี้ เวลาเล่นนี่นะ จับแขนอย่างนี้นะแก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 ะเวลากางแขนแกะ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 จินตนาการ เฮ้ย
อันนี้กับอันนู้นมันรวมกันได้ปะ
ได้ขาเนี่ยมันเป็นฐานทัพทับมาเป็นนอนนอนเนี่ยกลางกลางออกมาเอายานมาวางมีดอกสว่านมีจรวดส่วนไอตัวเนี่ยมันจะเป็นแขนกับเครื่องบินบินมาลอยไว้ก่อนจับขายกขึ้นหุบขากลางกลางวางเสียบกึกกักกึกแขนแขนมา
อันนี้เหมือนภาพที่พี่ดูในโฆษณา
ใช่คุณกิติโกไรตันหุ่นไฟแช็กเป็นเรื่องหนึ่งที่มีเพลงแปลไทยเนื้อเพลงดีครับฮาด้วยสู้เขาไม่ได้เพื่อนช่วยสบายเหรอเดี๋ยวไปหาฟังนะจะบอกว่าโกไลตันเนี่ยเป็น character ยอดฮิตเหมือนกันสมัยผมเด็กๆอ่ะผมเช่าวิดีโอมาดูสองทีจำได้ว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าแม่งเก่าแล้วอะ เออแล้วก็ร้านเรามีพลาสติก kit โกไลตันปีเก่านะใครสายสะสมกล่องสวยๆมาเอาได้ต่อมาคุณฮิคาริต้องซีรีส์โรบอททามาชิอีวาเกเลียนครับจุดขยับแข็งแรงมากโพสท่าได้เยอะอ่าและเกี่ยวอะไรกับพี่เท่งเนี่ย
เขาขยับเป็นท่าเดียวกันไง
อ๋อโอเคโอเคและรู้ป่ะที่เขาหันไปยิงเขายิงลูกโป่งนะเว้ยยิงโดนด้วยนะผมดูคลิปเต็มมาแล้วโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วคุณอัศวะเมธีอุลตร้าแมนซูเปอร์ไฟท์ลีเจนนะครับรุ่น
เท่งเหรอ
ดี เอ็กซ์ แบบครบๆ
ทำไมอะ
อันนี้คารวะเลยผมหาไม่ได้เลยผมมีแค่อุลตร้าแมนตัวเดียวแล้วรุ่น ดี เอ็กซ์ มันเป็นรุ่นตัวใหญ่แล้วก็ญี่ปุ่นน่ะที่ผมหาแบบผมก็ว่าผมหาใช้ได้นะหาเก่งใช้ได้นะผมยังหาไม่ได้เท่าคุณเลยเนี่ยเขามีครบทุกแบบเลยเรียงกันเป็นตับ ดี เอ็กซ์ มันคือตัวใหญ่เกราะใหญ่มีครบเลยโหผมยินดีด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมซื้อหนังสืออะรวมรายละเอียดของงานซีรีส์เนี่ยซูเปอร์ไฟท์มาผมก็นั่งไถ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 ไปผมไม่เคยเห็นผ่านตาแบบหลายตัวแต่ที่เนี่ยคุณมีครบทุกตัวเลยอะโชคดีมากแล้วก็ซีรีส์ที่หายากสำหรับไซส์เล็กอ่ะมันจะเป็นหุ่นยนต์ของหน่วยวิทยะที่จากรถถังแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์และตรงหน้าอกมันจะเป็นดอกสว่านอันนี้หายากมากแล้วก็ราคาที่ญี่ปุ่นสูงมากร้านเรามีสองตัว
อ้าว
อะไรที่หายากอ่ะอยากให้มาเจอที่ร้านเราเออแล้วก็ไม่ได้มีอีกแล้วนะหายากจริงๆโหนี่โดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าสมมติพี่แม่ให้หลายตัวพี่ก็โดนเยอะเลยอะ
ใช่ใช่ใช่คุณจินนวัฒน์สาย soft สัตว์ประหลาดครับเก็บง่ายราคาไม่แรงเออใช่ผมก็เก็บ soft สัตว์ประหลาดแต่ของผมราคาแรงแรงพวกอภินิหารมังกรแปดหัวเก่าๆอ่ะผมชอบเก่าๆเออ
ทำไมอะ อ๋อ คุณเลือกตัวยาก
ใช่ใช่แต่ผมครบแล้วก็คือปิดลายแล้วต่อมาคุณปริญญาตัวแรกของซีรีส์นี้ตามมาจากพี่โจอ่า เป็นซีรีส์โตเอะโทคุทัตสึฮีโร่ซีรีส์เนี้ยเขาจะออกซีรีส์ของโตเอะเก่าๆมามันจะมีเกียร์บันร่างคนด้วยนานๆแม่งจะออกของสักทีหนึ่งมีนางเอกเกียร์บันแล้วก็มีสไตล์เนี้ยด็อกเตอร์เคนินจาอาราชิอินัสแมนอะไรอย่างเงี้ยต่อมาคุณออฟคงไม่ขายเลยละครับมีทาเคดะหายากมากของแถมราคาดีออปติมัสตัวแรกที่เข้าวงการแล้วก็มีกันดั้มนะครับเขาบอกว่าไม่ขายแน่นอนอันนี้หายากจริงตัวใหญ่สวยๆเลยต่อมาคุณตองแก๊ง เอ็ม จี เอส ดี ของลุงบันครับลายนี้สวยแข็งแรงแยกสีมาดีเออเป็นอีกลายหนึ่งนะที่ผมว่าจะลองหามาเล่นแล้วแต่ผมรอ character ที่ถูกใจก่อน เอ็ม จี เอส ดี ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่อยากต่อเพราะเห็นเขาบอกว่ามันน่ารักแล้วก็ detail ว่าบอคอแตก
มันก็จะมาอีกเป็นพวกเลยนะ
มันเพิ่งออกมาสองแบบล้มละลายนะถ้ามันออก เอ็ม จี เอส ดี ซามูไรยาวๆอย่างเงี้ยผมปวารณาเลยเอาหมดต่อมาคุณเมธาหนึ่งต่อหกสิบกันดั้ม Full Armor Type เอฟ เอ เจ็ดสิบแปดขีดหนึ่งเฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคุณเป็นกันดั้มเก่าแล้วสเกลหนึ่งต่อหกสิบด้วยนะเอ้ยอันนี้น่าสนใจผมชอบหุ่นเฉยๆอย่างเงี้ยมือยังเป็นรูอยู่เลยอะอ๋อน้องอานนท์นะคะไม่ได้เก็บเซนไตอย่างเดียวไรเดอร์ก็เก็บด้วยโดยเฉพาะงานเกาะเหล็กมีอยู่ช่วงหนึ่งผมตามเก็บงานเกาะเหล็กต่อเนื่องอย่างบ้าคลั่งยกตัวอย่างเกาะเหล็กจากริวคิน้องอานนท์ครับคุณมีไรเดอร์ครบแล้วคุณมีไรเดอร์ชูตเตอร์หรือยังผมมี ดี เอ็กซ์ Rider Shooter มอเตอร์ไซค์จากคาเมนไรเดอร์ริวคิยุคนั้นเป็นเหล็กนะครับมีสองคันนะคุณควรจะเอาให้ริวคินั่งคันหนึ่งไรเดอร์ไนนั่งคันหนึ่งแล้วก็ขับคู่กันไปไล่ชนไรเดอร์ที่เหลือนะครับ
เขาเอาของมาป้ายพี่นะพี่ก็ป้ายกลับเหรอ
เอาเขาเอายาแรงมาใส่เราเราก็ต้องเอายาแรงคืนเขาต่อมาคุณฟิลงานสวมนิ้วไรเดอร์เอ้ยอันนี้คลาสสิกมันจะเป็นอ่าไวนิลนะฮะตูดกลวงๆเขาให้เด็กสวมนิ้วแล้วก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันมีมานานพอๆกับผมเกิดมาบนโลกนี้เลยไอไรเดอร์สวมนิ้วบางตัวเป็นหมื่นนะเบส
ดู
แต่เราไม่ได้เจาะลึกว่ามันคือตัวไหนแต่รู้ว่ามันมีราคามันจะมีหนังสือที่เป็น checklist บอกว่าตัวนี้ออกปีนี้ตัวนี้ limited อะไรอย่างเงี้ยครับไอ้พวกนั้นจะแพงอ้าวหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเป็นไงชอบตัวไหนอันนี้คนไหนที่ป้ายยาพี่โจได้สลบเลย
อุลตร้าแมนกาแล็กซี่ไฟ
หรอ
ตัว ดี เอ็กซ์ เพราะว่าพี่อ่ะเห็นเต็มที่เลยนะทาโร่เซเว่นแล้วก็อุลตร้าแมนแต่อันนี้เขามีตัวอื่นครบเลยอ่ะมีให้เห็นเป็นชิ้นๆเลยอ่ะมันคือตัวในหนังสืออ่ะและหนังสือไม่ถูกนะเบสหนังสือเล่มเล็กๆอ่ะเล่ม สามพัน นะพี่ก็ซื้อมานะอันนี้ครบเลย
เออ
อันนี้ตกใจส่วนไดอาโคนไม่ต้องตายแล้วนะผมทรมาน ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมสนุกกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกของรางวัลนะครับเจ้าภาพเป็นร้าน JAB Studio Toy Shop ของเรานั่นเองครับผมไปเซอร์ไพรส์ที่กล่องแกะกล่องหน้าบ้านก็รู้กันนะครับ
ใครอยากมาร่วมสนุกติดตามได้ที่ไหน
กรุ๊ปตอนเด็กๆขาดใน Facebook อวดของอย่างเดียวห้ามขายอยู่กันแบบสังคมสนุกสนุกแล้วเดี๋ยววันดีคืนดีผมจะไปช่วยนั่งตอบเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งใช้ได้
คนมาปรึกษาปัญหาของเล่นก็ช่วยๆกันตอบก็น่ารักดีนะ
ใช่ใช่ใช่ผมอยากให้กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่มาอวดของเล่นจริงๆเล่าประสบการณ์เล่าของเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
แม่ให้อุลตร้ากาแล็กซี่
เอา
ตัวเดียว
เอาเลโอ มีเปล่าไม่รู้